สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ มีคลิปเด็ด เพจ แตงโมโพสต์ภาพคล้ายปริศนาอีกไม่นานความจริงจะปรากฏ เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 65 เพจ Happy Melon Official ได้ออกมาโพสต์ภาพของนักแสดงสาวแตงโมนิดา หลังจากที่เธอพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิต โดยคดีของเธอนั้นมีพิรุธหลายจุด และตั้งข้อสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นการฆาตกรรม โดยเฉพาะทางเพจ Happy Melon Official นั้นที่บังแจ็คหรือนายราชาไฮเดอร์ได้เป็นแอดมินอยู่ ได้มีการเปิดเผยรูปในโทรศัพท์ของแตงโม พร้อมกับคลิปต่างๆที่หลายคนไม่เคยเห็น และล่าสุดก็เป็นภาพของแตงโมในลักษณะหันหลัง พร้อมกับข้อความว่า อีกไม่นานความจริงจะปรากฏ ทางเราต้องขออภัยที่ไม่สามารถลงคลิปเด็ดเกี่ยวกับคดี เพราะมันจะทำให้เสียรูปคดี และอีกฝ่ายหนึ่งก็จะรู้ทัน แต่เราจะเดินหน้าต่อและลงข้อมูลที่สามารถทำได้ ให้หายความสงสัยกับทุกคนที่กำลังติดตามคดีของแตงโม ซึ่งทางเราจะฟ้องคดีอาญาว่าทำร้ายร่างกายและทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ขอให้ทุกคนที่ติดตามคดีของแตงโมอย่าเพิ่งทิ้งแตงโมไปไหนนะครับ เพราะพลังโซเชียลนี่แหละจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้แตงโมได้รับความยุติธรรม ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ